รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรในหัวข้ออริมรณะวินาศนะครับก็คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือผู้ที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะงงกับคำพยากรณ์นิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะพูดเกี่ยวเรื่องให้ระมัดระวังนะฮะบางครั้งฟังดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจยังไงผมต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับเพราะเจตนาเพื่อที่จะให้ระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับยังไงพื้นฐานดวงเดิมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับกับดาวจรที่มากระทบนะฮะอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะต้องบอกไว้นิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแน่นอนนะครับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี สิ่งต่างๆมากระทบกระเทือนจิตใจพอสมควรแหละเพราะดาวพัดมาถึงเราถึงสี่ดวงนะทำการเล็งถึงลัคนาเราแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับอุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้มันผ่านพ้นไปได้เอาละดาวดวงแรกเลยนะฮะดาวเจ้าเรือนอริ นะครับดาวเจ้าเรือนอริเราคือดาวพระพุธนะฮะจะเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบนะ แปดนาฬิกาห้านาทีนะครับนะเอาล่ะส่งผลยังไงบ้าง เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพระพุธเล็งลัคนาแต่ทีนี้เราดูซิว่าเขาเองเนี่ยนะครับเป็นศัตรูกับเราไหมสำหรับดาวพุธนะครับกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่สมพลนะครับนะคู่สมพลก็คือการร่วมมือกันนะครับนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะครับนะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับที่ลงทุนเนี่ยเกี่ยวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอิงไปในเรื่องของผลประโยชน์นะครับนะพอเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยก็คุณก็แค่ป้องกันในเรื่องลักษณะทำให้มันถูกกฎหมายนะครับมีลายลักษณ์อักษรนะไม่ใช่ปากเปล่ามีอะไรกันก็คุยมีอะไรเป็นแบบที่สามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้นะครับเราจะไม่พูดแบบลอยๆนะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสื่อสารอยู่แล้วนะครับทีนี้เล็งมาหาเราเนี่ย นะครับแล้วมาจากเจ้าเรือนอรินั่นหมายถึงว่าเราจะต้องเข้าไปแก้ไขนะครับในบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดเราผิดพลาดก็อาจจะทำให้ผิดใจกันได้นะครับอันนี้ส่วนที่ต้องระมัดระวังนะส่วนดาวพระอาทิตย์ นะก็ยังมากุมด้วย ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะ นะครับก็เท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยไปแสดงผลอยู่ในเรือนของปัตตนินั่นหมายถึงว่าตัวเราเองมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเนี่ยนะฮะจะต้องระมัดระวังนะก็ก็อยากจะให้แค่รอบคอบนะครับเราเพราะยังไงตัวเราค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับให้รอบคอบเกี่ยวกับทุกเรื่องที่เราทำนะครับมันก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นนะครับสิ่งต่างๆอะไรไปได้นะแต่แน่นอนนะครับเราพยายามอย่าหัวเสียเองนะครับนะเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวทั้งอรินะครับทั้งมรณะเนี่ยเล็งมาถึงลัคนาย่อมส่งผลทำให้เราหงุดหงิดและเรารู้สึกเอ่อมันไม่ได้ดั่งใจนะครับนะไอ้ประมาณนี้นะครับผมเอาละนะมีดาวอะไรอีก ก็จะมีดาวนะครับนะพระอังคารกับดาวพระศุกร์นะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้แยกย้ายกันแป๊บหนึ่งนะ นะครับนั่นหมายถึงว่าสาเหตุที่มันจะทำให้มีปัญหาเนี่ยมันมาจากเอ่อมาจากสองเรือนนี้ด้วยนะนะครับคือหนึ่งดาวเจ้าเรือนพันธุสองดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับแล้วก็สามดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับลาภะปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายถึงว่าเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะครับนะเป็นในเรื่องของ การทำมาหากิน นะครับนะก็คือคนที่เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็หวังในเรื่องของผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นแหละนะก็ก็กันด้วยการระมัดระวังแค่นั้นเองบางทีเราดูแล้วเอ่อถ้าเจอคนที่เป็นในลักษณะที่ หยวนหยวนเอาไปก่อนทำไปก่อนนู่นนี่นั่นน่ะนั่นแหละอาจจะทำให้ให้ให้ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยทั้งดาวพระอังคารทั้งดาวพระศุกร์ยังคงอยู่ในราศีนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดอยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับแล้วผลเนี่ยจะเกิดหลังจากวันนั้นหลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับนะนั่นหมายถึงว่าเราทำเหตุทำปัจจัยให้มันดีก่อนในช่วงนี้นะครับนะเพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะ ได้ลงทุนหรือได้ทำนู่นทำนี่นะเพื่อให้ก่อเกิดรายได้ทำอะไรประมาณนี้นะก็ ระวังแค่เรื่องของสัญญาของเอกสารผมมองว่าก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เองกับดาวพระอังคารเนี่ยนะครับท่านจะตกมรณะแล้วนะ นะครับ อยู่ในเรือนมรณะแล้วนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลาภผลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนตกมรณะช่วงนี้ถ้าคุณจะลงทุนหรือคุณจะทำอะไรยังไงคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายนะในเรื่องต่างๆได้แต่ผมมองว่านะ คือดาวพฤหัสที่เล็งกันอยู่ในราศีกุมเนี่ย นะครับนะเล็งกันอยู่ในลักษณะประมาณนี้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะถ้าเกิดคุณขาดสติหรือทำอะไรขาดความรับผิดชอบเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายในเรื่องของการเงินได้มากพอสมควรนะส่วนนี้เราก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับนะแล้วดาวพระศุกร์เองเวลาตกมรณะก็จะเป็นในเรื่องของ สุนทรียภาพนะหรืออารมณ์หรือความรู้สึกอะไรประมาณนี้มันอาจจะลดน้อยถอยลงนิดนึงนะครับดาวพระอังคารตกมรณะเนี่ยมักที่จะถูกคนเอาเปรียบนะครับนะมันเหมือนแบบดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันเป็นพวกเกี่ยวกับเลือดลมพอตกมรณะเนี่ยมันเหมือนหมดอารมณ์เหมือนเหมือนเซ็งเหมือนไม่มีไฟ นะครับมันเลยทำให้บางครั้งเราอาจจะเซ็งหรือเบื่อในช่วงนี้นะก็มองว่ามันเป็นในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวนะครับก็อย่าไป เครียดหรือไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับนะเพราะดวงดาวเนี่ยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับวิถีชีวิตเรามากกว่านะครับนะเราก็ดำเนินชีวิตไปเรารู้พอเรารู้เหตุอะไรที่มันเกิดทำให้เรารู้สึกเฟลหรือรู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้นะเราก็รู้แล้วเราก็ละเสียไม่รับเสียนะมันก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับนะและดาวพระอังคารเนี่ยนะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องลมต่างๆนะครับลื่นล้มตกที่สูงความไวนะครับนะแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรประมาณนี้ส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะครับส่วนดาวพระศุกร์เนี่ยมันจะบางครั้งบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อชู้สาวได้นะครับนะอันนี้ก็ก็ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะหรือเรื่องเกี่ยวความรักเรื่องความหึงความหวงความไม่เข้าใจความน้อยใจอันนี้มันออกได้หมดเลยนะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเพราะมันมีผลต่อวิถีชีวิตด้วยเพราะดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนการงานเนาะการงานตกมรณะเนี่ยมันบางทีมันเบื่อมันเซ็งกับวิถีชีวิตนะครับนะก็คิดในทัศนคติในแง่บวกนะฮะมันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้เพราะดาวดาวเป็นหลักเดือนฮะนะดาวเป็นหลักเดือนก็ก็สามารถที่จะผ่านผ่านพ้นไปได้นะเวลาดาวที่เป็นเจ้าเรือนสองเรือนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นถ้าโดนการกินีจรนะ หรือเป็นการลัคนีเดิมเนี่ยตั้งรับเนี่ยมันมักจะที่จะเกิดภพร้ายแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่เป็นพวกนี้ไม่โดนการลัคนีนะและเป็นผู้เด่นเป็นสีมันตุยเนี่ยเขาจะเอาภพดีมาทายนะครับนะมันก็จะออกเป็นลักษณะสองมุมนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพฤหัส นะครับไปตกอยู่ในเรือนการเงินก็วินาศเรื่องการเงิน คำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่าเสียหายนะครับล้มละลาย นะผิดหวัง เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ไม่สำเร็จนะครับนะเพราะมันพอวินาศพอไปแสดงผลอยู่ในเรือนการเงินเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเป็นหลัก นะครับนะให้ระมัดระวังเรื่องการเงินแต่ว่าหาหาได้อยู่นะที่หาหาได้จากสังคมนะคนหมู่มากนะสหชาติมากดุมพระเนี่ยหาได้จากสังคมคนหมู่มากแต่ช่วงนี้ก็ให้เรามัดระวังพวกเพื่อนฝูงด้วยคนสนิทด้วยคนใกล้ชิดด้วยนะครับนะครับก็มีมีมีเกณฑ์ที่จะทำให้เรา เอ่อผิดหวังได้ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ดาวถามว่าดาวสุภะดีไหมดาวสุภะก็ดีอยู่นะ คือสุภะปัตตานีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะบางคนเนี่ยไปเจอคู่สัญญาที่มีศักยภาพนะครับคุณดูแล้วโห ได้ดีลงานกันหรืออะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะแต่ก็อย่างที่ผมว่าก็ให้ระมัดระวังเรื่องแค่เอกสารสัญญาทำอะไรก็ให้มีหลักฐานสามารถฟ้องร้องกันได้ไม่ใช่ปากเปล่านะผมก็มองว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับผมนะอ่ะนะฮะสำหรับชาวราศีมังกร นะครับในช่วงนี้ก็เนี่ยระวังหนักๆนะครับก็คือในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะและเรื่องอารมณ์เซ็งอารมณ์เบื่อนะแล้วก็ระวังพวกลื่นล้มอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องความไวนะครับนะแล้วก็ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียหายที่เกิดจากคนสนิทคนใกล้ชิดด้วยนะครับนะอ่ะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะเอาล่ะนะผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะ นะครับก็ท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดเลขสามเลขห้าเลขเก้านะครับเพื่อทำให้เป็นการตอบโต้ให้ YouTube เห็นช่องผมนะครับเพราะว่าช่องผมเหมือนจะถูกปิดกั้นมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ จากคนดูเป็นแสนเหลือคนดูหลักร้อยเองตอนนี้นะครับนะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจรองเท้าคัชชูนะครับก็จะมีเบอร์ตั้งแต่สามสิบเก้าไปจนถึงเบอร์สี่สิบห้านะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับครับสวัสดีครับ